อันนี้แม่อ้อมต้องเอาถ้วยชมพูไปล้างเพราะมันสกปรกแล้วค่ะแม่อ้อมก็เลยต้องเปลี่ยนอันนี้มาให้ใหม่แล้วก็น้ำเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว สองสามวันมานี้แม่อ้อมไม่เจอมันเลยนะคะ มาทุกวันแต่ไม่เจอค่ะ เจอแต่นางเปิด เปิดสองอะไรเงี้ย อืมแม่อ้อมก็ แล้วแต่มันนะคะแต่เอาอาหารมาไว้ เมื่อคืนเมื่อคืนหมดแต่เมื่อเช้าเนี้ยที่ให้ไว้เหลือนิดหน่อย ไม่หมดค่ะ ก็ใครกินไม่รู้อะแม่อ้อมก็เอาไว้นี่แหละ นั่นแน่ไอตัวดำ ลูกมันไหมเนี่ย ใช่ลูกมันไหมแม่อ้อมมองไม่ออกค่ะ ตัวใหญ่เกินไม่น่าใช่หรอก มันมาแอบดูอยู่ไม่รู้ไอ้ดำไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมันหรอกค่ะ น่าจะเป็นไอ้ดำที่อื่นเดี๋ยวนะแม่อ้อม เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยเดี๋ยวแม่อ้อมไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ ดำใหญ่มั้ง ไม่ใช่ดำเล็กหรอก มาแอบกิน ตรงเนี้ยอย่างที่แม่อ้อมบอกอ่ะมันเดินกันไปได้หมดค่ะ อืม อุ้ย ส่องผิดอีกแล้ว ตรงเนี้ยที่มันเดินกันไปได้หมด รวมทั้งนางเปิดด้วย อืม กินไปเถอะ ไปก่อนแล้วล่ะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวนะ นี่ลูก นี่นะนี่นะลูกนี่นะอาหารเปียกนะลูกนะ นี่นะอาหารเปียกนะลูกมากินครับ อือหือ ตูดแม่อ้อมโด่งแล้วโด่งอีก เนี่ยค่ะ เจอแล้วโอ้ยกว่าจะเจอมันได้มากินนะลูกนะรู้ไหมเนี่ยเนี่ย มากินนะคะ ว่าแต่ว่าจานปิวเขาจะด่าแม่อ้อมไหม ดีใจเจอมันดีใจมากินลูกแล้วไอ้ดำเอ้ยมากินลูกแล้วเร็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 ว มากินลูก ให้มันกินไปก่อนนะคะหิวมากอะค่ะ หิวมาก
ลูกแมว อยู่บ้านนี้เต็มเลย
บ้านไหน
บ้านเนี่ย
นั่นแหละพี่ไม่เจอเลย อยู่ข้างหลังเหรอ หิวมากค่ะเนี่ย อืมดูสิลูก กินใหญ่เลยอ่ะ มันอยู่ทำไมพี่มองไม่เห็นมันเลยมันแอบอยู่เหรอ
มันเล่นกันอยู่ข้างหลัง
เหรอ
มัน มันมีแบบว่าพวกเศษปูนอยู่ข้างหลังที่เขาบ้านเขาถล่มลงมา
บ้านเขาถล่มลงมาด้วยเหรอ
หลังคาหลังคาเป็นรูข้างหลัง
อ๋อเหรอ
ผมไม่ค่อยกลับ มันก็ไปอยู่กันนั้นนะเต็มเลย
สามตัวสี่ตัว
เยอะเป็นเป็นสิบอะ
จริงดิ
แมวอื่นด้วยแมวที่อื่นด้วย
โอ้ย มึงไปอยู่ไหนมาแล้ว นี่เข้าใกล้ไม่ได้นะแม่อ้อมไม่ได้เข้าใกล้นะคะ มึงไปอยู่ไหนมาล่ะกว่าจะได้กินเนี่ย มาเอามากระป๋องเดียวด้วยนะ กินไปมองไปนะคะ ด้วยสายตาว่าเราจะเข้าใกล้ไหม มันชอบกินอาหารเปียก กินไปมองไป จานมีสองใบ แต่แม่อ้อมต้องเอามาเก็บ ใบหนึ่ง ทิ้งใบหนึ่ง ทิ้งก่อนที่เขาจะมาด่าเราไงคะ นั่งดูจนมันกินหมดจาน เอฟ ซี ว่ามันอิ่มไหม ถ้ามันไม่อิ่มแม่อ้อมจะได้ไปเอามาให้มันอีกกระป๋องนึง แล้วมันจะทิ้งไหม เลียชามเลยค่ะ ดำเดี๋ยวเอามาให้ใหม่อีกกระป๋องนึงลูก เดี๋ยวเข้าไปเดินกลับบ้านไปก่อนลูก คือมันอ่ะมุดเข้าไปในนี้ค่ะ แต่แม่อ้อมไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน ไอ้ที่มันหายหายกันไปเนี่ย ไม่ใช่มันมุดเข้าไปอยู่ในนี้นะ นี่แม่อ้อมเดินไปข้างนอกแล้วเลยซื้อมาเพิ่มให้มันห่อหนึ่ง วางอาหารเม็ดมันไม่กินนะนี่อาหารเปียก แมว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  คือตอนที่เมื่อกี้มันมุดเข้าไปตอนที่อ้อมเดินออกไปอ่ะ ก็เลยไปซื้อมาให้มันใหม่ กินไม่กินช่างมันมันจะโดนเจ้าของบ้านนี่เขาด่าปะก็ไม่รู้มึงวางเกะกะหน้าบ้านเขาเนี่ย อืม เนี่ยมันมุดเข้าไปในนี้แม่อ้อมเห็นแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมันคงออกมา ปล่อยมันก่อนค่ะ ค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี้ย เอฟ ซี ได้ฟังเออแม่อ้อมคุยกับน้องผู้ชายก็ทันหรือเปล่า คือน้องผู้ชายเขาเล่าว่า คือหลังบ้านอ่ะมันมี ลูกแมวเขาบอกว่ามีลูกแมวแต่สงสัยน้องมันคงเห็นตัวเล็กๆเพราะว่าระเบียงบ้านเขาสูงใช่ไหมคะระเบียงบ้านมันอยู่ชั้นสองมันจะสูงเขาก็จะมองลงมาเขาบอกแม่อ้อมว่า เออบ้านอ่ะหลังคามันถล่มลงมาแล้วก็ส่วนพวกแมวเนี่ยจะอยู่ตามซอกปูนตามแบบที่ที่ที่ซากปูนที่มันถล่มที่ที่น้องเขาบอกนะคะที่น้องเขาบอกนะเพราะน้องเขาอยู่ชอบไปนั่งระเบียงมาเขาก็เลยเห็นเขาเล่าให้แม่อ้อมฟังซึ่ง ถามว่าแมวตรงนั้นนับได้ประมาณสิบตัวไหมก็ก็ก็น่าจะประมาณน่าจะประมาณได้ค่ะมันมันเป็นสิบอยู่แล้วเพราะว่า เฉพาะดำอย่างเดียวก็ร่วม หกเจ็ด ตัวแล้วนะคะเกินด้วยซ้ำไปแล้วก็เปิดเนี่ยก็มีสี่เปิดนะคะมีเปิดแขไขนะคะมีเปิดแผลแสกกลางมีเปิดมีเปิดกลางแล้วก็มีเปิดเล็กมีทั้งหมดสี่เปิด แล้วก็มีส้มเนี่ยสีส้มเนี่ยแม่อ้อมเห็นทั้งหมดแล้วก็คือประมาณสองส้มคือส้มเข้มกับส้มนวลนะคะที่เป็นสามีนางเปิดเนี่ยแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นส้มนวลหรือส้มเข้มแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจที่ที่ เอฟ ซี เห็นนะคะ ทีนี้เนี่ยอืม ในเคสของ แมวอ่ะคือจริงๆแม่อ้อมก็เคยที่โรงงานที่บริษัทแม่อ้อมนะคะก็คือมีมีแมวมีมีมีเคยมีแมวที่แบบว่ามันจรนะคะแล้วมันก็แบบไต่กำแพงมานะมันไต่กำแพงมามันก็มารปภเขาก็เลี้ยงไว้อะค่ะเขาก็เลี้ยงไว้แม่อ้อมก็เลยให้อาหารมันก็คือแม่อ้อมก็จะซื้ออาหารเม็ดให้กับแมวไอจะมีนางดำแล้วก็นางเปิดเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็นางดำเนี่ยก็มีลูกลายสลิดมาทีเนี้ยรปภก็ คือแม่อ้อมก็เคยถ่ายรูปนะแต่แม่อ้อมก็รู้สึกจะลบรูปทิ้งไปแล้วมั้งก็คือถ่ายรปภหรือยังไงหรือแม่อ้อมถ่ายแม่อ้อมถ่ายสิเออถ่ายรูปมันไว้เสร็จแล้วก็ ก็คือนางดำเนี่ยนางดำของที่ว่าของโรงงานแม่อ้อมเหมือนกันมีลูกลายสลิดก็พาลูกมานะคะก็มีอาหารกินมีอะไรทุกอย่างมีที่อยู่แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมันก็หายไปแล้วก็พาลูกมันไปเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีไม่มีไม่มีแมวเลยสักตัวหนึ่งที่ที่ที่บริษัทออกมานะที่บริษัทบริษัทที่แม่อ้อมทำงานอยู่ ก็คงจะเป็นเคสเหมือนนางเปิดที่เที่ยวพาลูกลูกออกไป มันก็อาจจะพาลูกมันไป ไปทิ้งหรือเปล่าแบบเนี้ยพาไปแล้วก็ไม่เอาลูกกลับอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าดึกๆกลางคืนอย่างเงี้ยออกมาก็หมาเหมอก็ไม่ค่อยมีนะพักเนี้ยมันก็น่าจะไปตามทางของมันนะก็คือ เจอก็เจอไม่เจอก็คงเราเราก็คงต้องทำใจค่ะส่วนนางดำที่เราเจอเมื่อกี้นี้แม่อ้อมก็ เอ่อพอดีหิ้วอาหารไปกระป๋องเดียวมันหิวมากเดี๋ยว พรุ่งนี้แม่อ้อมจะหิ้วไปสองกระป๋องแต่ว่าตัวนางเปิดเองแม่อ้อมไม่เห็นมาสองสามวันแล้วนะคะหลังจากที่เจอวันนั้นแล้วก็ไม่เห็นมันอีกเลยไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเป็นเย็นแม่อ้อมก็ไม่เห็นมันเลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะคะ ส่วนแมวที่อยู่ที่นั่นก็เป็นก็คือพูดง่ายๆนะคะว่ามันเป็นเป็นแมวของชุดพวกชุดพวกของนางเปิดเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นเอ่อครอบครัวเดียวกันแล้วก็ คลอดกันไปคลอดกันมาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าที่รู้ๆก็คือเอ่อแมวดำบ้านยายสองตัวเขามีทำตัวเอาเอาตัวเมียไปทำหมันแล้วแล้วก็นางเปิดก็ทำหมันแล้วแต่ส่วนที่เหลือแม่อ้อมไม่รู้ว่าผู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะแม่อ้อมไม่รู้จริงๆส่วนที่เหลือก็ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้เยอะอะตัวเมียน่าจะมีสักแค่ตัวสองตัวละมั้ง ก็ถึงได้ออกลูกกันมาแต่ถามว่าลูกออกลูกเยอะไหมก็ ก็ดูตรงนี้ก็ไม่เยอะนะคะอืมก็ คือเราเจอแค่นางดำตัวเดียวก็โอเคแล้วค่ะก็สงสารมันก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมจะหิ้วไปให้มันสองกระป๋องแล้วเนี่ยมันชอบมุดเข้าไปใต้ท้องรถด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้พอมันกินข้าวเสร็จใช่ไหมแม่อ้อมหยิบเอาแม่อ้อมเอาแม็กซิม่าเม็ดให้มันมันไม่กิน แม่อ้อมเดินออกไปแล้วนะคะจนกลับมาแล้วมันไม่กินก็พอดีแม่อ้อมไปซื้ออาหารเปียกที่ที่ร้านเดินออกไปแล้วก็เดินกลับเข้ามาเพราะถึงยังไงแม่อ้อมไม่อยากเดินย้อนไปย้อนมาแล้วไงก็เลย มันมันมุดไปใต้ท้องรถก่อนที่แม่อ้อมจะเอาอาหารให้ รอบสองแม่อ้อมก็เลยเอาไปวางไว้ก็แล้วแต่มันจะกินกินไม่กินก็เรื่องของมันแล้วแต่มันละเราก็ช่วยมันได้เท่านี้ <coughs> ห่วงมันก็ห่วงแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะถ้าเราให้มันกินแบบนี้มันอาจจะรู้แล้วตอนเย็นมันอาจจะรอแม่อ้อมก็ได้อย่างเมื่อวานนี้ฝนมันตกหนักมากแม่อ้อมก็ ไปก่อนที่ฝนจะตกอย่างวันนี้เหมือนกันแม่อ้อมไปหกโมงก็เร็วหน่อยนึงก็ได้เจอมันก็ค่อนข้างดีใจอะค่ะที่ได้ช่วยมันให้มันให้มันให้มันกินเพราะว่ามันมันชอบอาหารเปียกมากกว่าอาหารเม็ดอะที่แม่อ้อมดูอะ มันถึงได้ผอมเนาะแต่ถ้าหากมันได้กินของแม่อ้อมทุกวันก็คงอ้วนขึ้นเนาะ แต่มันก็โตแล้วนะแต่ทำไมมันไม่ยอมกินอาหารเม็ดก็ไม่รู้นะคะ ก็อืมยังดีนะที่น้องผู้ชายนั้นเล่าให้แม่อ้อมฟังบ้างก็ เราก็ได้รู้อะไรบ้างนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงทั้งนางเปิดแล้วก็นางดำคือแม่อ้อมไปหามาทุกวันถ้าแม่อ้อมเจอและได้ข่าวคืบหน้ายังไงแม่อ้อมก็จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแต่ถ้าไม่เจออย่างสองวันนี้ไม่เจอแม่อ้อมก็จะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าลงแล้วมันก็แบบ ทำไมไม่เจอมันว่าไม่เจอมันว่าเราเองเราก็เครียดนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ